พี่น้อง มื้อนี้ข่อยออกมาท่งนา มื้อนี้อยากเก็บผักขมอยู่นาพี่น้อง มาเก็บผักขมนำกันเด้อค่ะ น้อยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ น้อยๆ อยู่ มื้อนี้อยากมาเก็บอยู่ท่งนา อยากกินผักขมนา บ่อยากกินผักขมบ้านค่ะ ป๊าด กำลังน้อยๆ อยู่พี่น้อง ข่อยสิมีดจิ้มเอาค่ะ นี่ แคะเอา แคะเอาโลด มื้อนี้อยากได้บรรยากาศท่งนา บ่อยากได้บรรยากาศอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย เอาไปแกงใส่ปลาค่ะ มีปลาละ มื้อใดก็กินแต่ปลา มื้อนี้เลยมาเก็บผักขมไปแกงใส่ปลาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ น้อยๆ อยู่กำลังงาม ซุมเป็นเถาแล้วก็มีค่ะ แต่ว่าบ่เอา เอาตัวซุมน้อยๆ เกิดใหม่ พุ้นน่ะ หม่องเดียวนี่หลายเป็นหยัง บ่ต้องเอาไส เอาอยู่ไฮ่เดียวก็พอแล้วพี่น้อง เอิ้น พุ้นน่ะ น้อยๆ กำลังแกงแซ่บพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ค่ะ กำลังแกงแซ่บ กำลังแกงแซ่บ ไฮ่เดียวก็พอแฮงเหลือแหล่แล้วค่ะ แกงใส่ปลาค่อใหญ่ ว่าไปแกงใส่ปลานิลก็ได้พี่น้อง แล้วแต่สิแกง ผู้ใดมักแกงใส่ปลาใดก็ได้ แกงใส่ปลากดปลานางก็ได้ เบิด มีทุกปลาพี่น้อง แต่มื้อนี้มาเอาผักขม กินกับตำบักหุ่งก็ได้ค่ะ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ กินสดเลยค่ะ เคยกินบ่พี่น้อง กินสดเลยค่ะ ป๊าด มันบ่พี่น้อง หลายอีหลีดิ หลายอีหลี บ่ต้องไปหาหม่องอื่นยากพี่น้อง นั่งเอาอยู่หม่องเดียวโลด ต้องไปเอาหม่องอื่น แคะอยู่ใกล้ๆ น่ะ น่ะ น้อยๆ จ้ะ บ่ไปเก็บหม่องอื่นยาก เก็บอยู่หม่องเดียวก็เหลือแหล่ละค่ะ อยู่ในฮ่มซะแหมพี่น้องเอ้ย แดดก็มีอยู่เต็มอยู่พุ้น อยู่แดดก็ได้ แต่ข่อยมาเลือกเก็บอยู่ฮ่ม น้อยๆ อยู่พี่น้อง พอดีแกง บ่ต้องกินทั้งฮากเลยค่ะ กินทั้งฮากเลยค่ะ มื้อนี้เอาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามาฝากค่ะ โอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา มาเก็บผักขม ไคอยู่ ไฮ่นี่งัวบ่เห็นพี่น้อง เพราะว่าเฟืองมันโผะ งัวก็กินคือกันเด้ผักขมน่ะค่ะ งัวก็กินคือกัน บ่กินเป็นแต่คนเด้ งัวก็กินเป็น ไปแกงใส่ปลา เอ้ย บางคนเพิ่นก็เอิ้นผักฮอยไก่ มันบ่แม่นเด้อ ผักฮอยไก่มันสิออกส้มๆ พี่น้อง ผักฮอยไก่น่ะ อันนี้ผักขมค่ะ ผักขม นี่ค่ะ ผักขมมันสิเป็นแบบนี้ ผักฮอยไก่ก็คล้ายๆ กันค่ะ แต่อันนี้บ่แม่น ผักฮอยไก่มันสิออกส้มๆ ฝาดๆ แหน่ เฮาบ่กินค่ะ ผักฮอยไก่ แต่ก็กินได้คือกันพี่น้อง แต่กินได้คือกัน ป๊าด เต็มไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เต็มไปเบิดเลยค่ะ พู้นน่ะ เอาอยู่หม่องเดียวก็ได้ อยู่หม่องเดียวก็หลายพอแฮงละ บ่ต้องไปเอาไกลยาก เบิ่ง ข้อยสิเอาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย น่ะ พู้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง น่ะ เต็มไปเบิดเลยค่ะ นั่นมาให้นะ ถืกฝนแฮ่งเกิดดี น่ะ เอา เก็บผักขมจักบาทกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะ มื้อนี้เนื้อหาเฮาคือมาเก็บผักขมอยู่ท่งไฮ่ท่งนาค่ะ กำลังเก็บผักขมค่ะ มาเก็บเด้อ ผู้ใดอยากกิน